นี่ครับจะเป็นประตูระบบสามรางนะครับผมสามบานเลื่อนอิสระนะครับผมสามารถเปิดบาน รวบไปถึงด้านนู้นได้เลยนะครับผม อ่า นะครับผม แบบนี้ได้เลย สามารถเปิดมาอยู่ ตรงกลาง ดึงมาปุ๊บ ปิดมาจากด้านนู้น แล้วก็เปิดจากด้านนี้มา ได้ทั้งสองด้านเลย มารวมบานอยู่ตรงกลางได้เลยครับเราสามารถเข้าออกได้ทั้งสองฝั่ง ใช่ครับผม ประตูของเราครับจะเป็นระบบล็อกแบบ multi-point นะครับผมจะเป็นระบบล็อกสองจุดนะครับผมจะมีข้างบนนะครับแล้วก็ข้างล่างเป็นระบบล็อกสองจุดนะครับเพื่อกันบานยกนะครับผมไม่ให้ใครยกออกได้ง่ายๆเนาะเวลา มีคนมาคันเนียดบ้านเรานะครับเดี๋ยวผมปิดให้ดูนะครับผม อ่าแล้วก็จะล็อกไว้แล้วนะครับไม่สามารถยกบานออกได้ด้วยแล้วก็การล็อกด้วย ครับผมแล้วก็เปิดออกนะครับผมแล้วก็จะมีเราจะมีเจาะรูระบายน้ำไว้ให้นะครับผมเผื่อน้ำเข้าหรือฝนตกสาดนะครับก็จะมีเนี่ยครับร่องระบายน้ำของเรานะครับผมระบายน้ำได้ดีครับไม่มีน้ำเข้าบ้านแน่นอน